หลายคนอาจสงสัยว่าการประกันชีวิตมีอยู่เยอะแยะมากมาย แล้วจะเลือกอย่างไรให้เหมาะกับตัวเรา ก่อนอื่นต้องรู้จักก่อนว่าการประกันชีวิตในบ้านเรานั้น แบ่งออกเป็น 2 ชนิด 3 ประเภท 4 แบบ 2 ชนิดคือชนิดที่มีเงินปันผลและไม่มีเงินปันผล 3 ประเภทได้แก่ประเภทสามัญเน้นเฉลี่ยความเสี่ยงในกลุ่มผู้มีรายได้ปานกลางขึ้นไป ทุนประกันค่อนข้างสูง ประเภทอุตสาหกรรมที่มีทุนประกันและเบี้ยประกันต่ำมาก เหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้ต่ำถึงปานกลาง ประเภทกลุ่ม เป็นประกันชีวิตของบริษัท ซึ่งนายจ้างจะขอทำประกันให้กลุ่มลูกจ้าง หรือพนักงาน และภายใต้กรมธรรม์หลักฉบับเดียวกัน ค่าเบี้ยประกันที่แต่ละคนจะต้องชำระ จะต่ำกว่าประเภทสามัญและอุตสาหกรรม 4 แบบ แบ่งเป็นแบบชั่วระยะเวลามีทั้งระยะสั้นระยะยาว โดยจะจ่ายเงินคืนให้แก่ผู้รับประโยชน์ เมื่อผู้เอาประกันเสียชีวิตภายในระยะเวลาที่กำหนด เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร หรือคุ้มครองหนี้สิน แบบตลอดชีพ คุ้มครองตลอดชีพ โดยจะจ่ายเงินคืนให้กับผู้รับประโยชน์ เมื่อผู้เอาประกันเสียชีวิต หรือจ่ายเงินคืนให้ผู้เอาประกันเมื่อผู้เอาประกันมีอายุครบ 99 ปี เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นเสาหลักของครอบครัว แบบสะสมทรัพย์ ลูกผสมระหว่างการคุ้มครองชีวิตและการออมเงิน จะจ่ายเงินคืนให้กับผู้รับประโยชน์เมื่อผู้เอาประกันเสียชีวิต หรือจ่ายเงินคืนให้ผู้เอาประกันเมื่ออยู่จนครบสัญญา เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการออมเงินระยะยาว แบบเงินได้ประจำ บริษัทประกันจะจ่ายเงินให้เป็นงวดๆจนกว่าผู้เอาประกันจะเสียชีวิต เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสะสมเงินไว้ใช้จ่ายหลังเกษียณอายุสำหรับทุนประกันที่เหมาะสมก็คือระหว่าง 3-5 เท่าของรายได้ต่อปี ส่วนเบี้ยประกันที่เหมาะสมคือไม่เกิน 10% ของรายได้ต่อปี